ว่ามาไต่อึ้งครับไต่อึ้งอัน ไปถาอาจารย์มุนว่าสิมากินต้มอึ้งปะนะ
แม่นบ่พ่อใหญ่
ครับว่า โอ้ซองขนม
โอ้ ตาบ่ดีหลายเติบต้นไหมเห็นซองขนมเป็นตาอึ่ง ใส่ใส่ ใส่
นี่ตัวนึงจับไปเลยนี่ตัวนึง
นี่ตัวนึงตัวนึง
เออสองตัวเลย
โอ้
เนี่ย จับทั้งสองเลย
เบิ่งห้อยอยู่
เทียบมองอยู่เนาะ พูดน่ะ เด้อพี่น้องพูดน่ะอึ้งหน่อยดินี่
สวัสดีค่ะพ่อใหญ่
ครับสวัสดีครับ
ไปยังพ่อใหญ่มื้อนี้
ว่ามาไต่อึ้งครับไต่อึ้งอัน ไปถาอาจารย์มุนว่าสิมากินต้มอึ้งปะนะ
เพิ่นพันกินจักเที่ยพะนะเพิ่นว่า
<laughs> ฝนบ่ตกก็บ่ได้แล้วเนาะ
บ้านเฮาเพิ่นไต้อึ่งแห้งก็ได้กินอยู่เนาะพ่อใหญ่
มื้อนี้ก็ อึ้งมื้อนี้มันเป็นอึ้งแห้งเลยล่ะ
จ้ะ
ไปพี่น้องไปเบิ่งนำกันว่ามันสิได้หรือบ่ได้
จ้ะ เพิ่นว่าสิมาว่าซั่นเพิ่นพันกินต้มอึ่งจักเที่ยได้ยินว่าทางพี่กินดูแล้วว่าซั่นว่า
ฝนตกได้อยู่ดิทางนี้ ทางบ่แม่นอึ้งเผาอึ้งเผาบ่ได้น้อยๆโตลงมาทันนี่ นั่นอยู่
จ้ะ มื้อนั้นฝนตกไต่ก็ได้อยู่เนาะพ่อใหญ่เนาะ
ได้อยู่
เมื่อคืนเพิ่นมาไต่เพิ่นก็ได้อยู่จ้ะ แม่นติพ่อใหญ่คือเล็งใส่คักแท้
มันแม่นเลยอยู่นี่
ใส่น่ะพ่อใหญ่
บ่แม่นดอก
อ๋อ แม่นแล้วพะนะพี่น้องมัน ใส่น่ะพ่อใหญ่
นี่
เดี๋ยวจะฟ้าวเอา
ขโมยอยู่สิล่ะ
โอ้
นี่
นั่งอยู่ทางใบไม้ต้นแหมพ่อใหญ่
นี่ละ
โอ้โอ้ตัวใหญ่อยู่ต้น
นี่
โอ้อึ่งแห้งอีหลีหลังแห้งงอบงอยอยู่
ใหญ่สุดก็ซ้ำนี่ละ
โอ้
อึ้งอันนี้
พี่น้อง
ตัวถึกตัวนี้นั่นข้างดำ
ฮะ เอาคันตัวเทิงข้างดำติพ่อใหญ่
ข้างดำ
โอ้
อะ
ไปตัวหนึ่งแล้วจ้ะ
มันก็สิออก
เป็นตามีหลายอยู่เด้เนาะพ่อใหญ่ดินหลวมๆอยู่หม้อง
แห้งวะ ดินเริ่มแห้งอีกแล้ว
จ้ะ
ดินแห้งก็บ่ ค่อยขึ้นเด้
แม่นบ่พ่อใหญ่
แต่ว่าเห็นแตะลุบมับตรงนี้ล่ะ แม่งเข้าตาก่อน
ไป
เงี้ยนี่หูมันน่ะ
โอ้นี่หูมันพี่น้อง
โอ้หัวตะขึ้นจากตามันได้ล่ะ หูคือบ่เห็นโอ้ยนี่นี่นี่
ลงเลิกดิ
นี่นี่นี่ นั่น
โอ้ <laughs> เรื่องหูนี่พี่น้องหูสวอยู่โอ
นั่น ได้อีกแล้ว
้ ได้อีกแล้วตัวหนึ่ง
ว่าเหลียวเห็นนี่ลบปั๊บรถ
จ้า
นี่เขาต้องเอิ้นว่าอึ่งแห้ง
อึ่งแห้งว่าติพ่อใหญ่
ฝนบ่ตกบ่ขึ้นฝนตกทีนึงมันขึ้นดูอยู่
คันดินพอสุมๆมันหมุนขึ้นได้แม่นบ่พ่อใหญ่
แม่น
หมุนขึ้นพอลอยเดะบ่ได้ขึ้นมาเบิดโตเดะพี่น้องลางโตขึ้นมาแต่ซานดัง
มันก็สิขึ้นหมดนั่นล่ะมันขึ้นทันเบิด มันมาถอนก่อน
ได้อีกติพ่อใหญ่
ว่าอีกแล้ว
ได้เดี๋ยวอย่าฟ้าวอย่าฟ้าว
อึ้งน้อยนี่
ได้
นั่น มันขโมยอยู่ นั่น
โอ้ <laughs> เห็นบ่พี่น้อง
นี่ละ อึ้งหน่อยอึ้งหน่อย
เพิ่นสิมักซุนอยู่ใต้เงาไม้เนาะ
เป็นเบาด้วยซ้ำนี่
ฮ้วยคือว่าจั่งซั้น
อึ้งนี่ตัวน้อย มันบ่ตัวใหญ่ดอกอึ้ง
พอเห็นแต่หอยอั่นส่องเข้าแต่ใต้กอไม้ละแหม
เกิดอยู่นั่นสิละ
ครับได้ติพ่อใหญ่
โอ้เลย
สองโตสองโต โอ้ยปอมได้อยู่หม้องเดียวสองโตพะนะพี่น้อง ได้นะพ่อใหญ่
เดี๋ยว ว่ามัน ได้สองตัวแล้วนี่
ได้สอง อยู่หม้องเดียวเลยติพ่อใหญ่
มันหมุนเข้าในหูนี่ล่ะ
อ๋อ
ไปจกเอา
โอ้หูคือเป็นตาเลิกติพ่อใหญ่
บ่ได้เลยตัวนี้ ปัด
อยู่หม้องเดียวสองตัว
มันอยู่น้ำมองรถไถมากองดินไว้จังซี่ล่ะ
อ้อตัวที่สามบ่ได้จ้อยมันหมุนลงเลิกเดะเนาะบ่ได้เอาแนวกลมานำ
นี่อ่ะ มันจะตัวงามอยู่บ่นี่
เอาอาจารย์สิบ่ได้กินอีหลีซะบ่หั่น
อึ้ง ได้กินได้กินแต่เที่ย ไป
ยังเหรอพ่อใหญ่
เนี่ยมันอยู่เนี่ย
โอ้ไต่เงาไม้พี่น้องพู้นน่ะเงาไม้เงาบักใหญ่ แต่น่ะพ่อใหญ่
มันก็ขึ้นโตใหญ่ดอก
ป๊าด
นั่น
โอ้มันอยู่ใต้เงาไม้ต้นเนาะ
อึ้งน้อย ก็บ่น้อยแล้วนี่ตัวเมียตัวนี้
<laughs>
ไข่ <laughs> อึ้งลายหน่อยเนี่ยได้อีกแล้ว
อึ่งลายน้อย
ว้า ได้อยู่ดอกคนต้มกินนี่
โอ้ยว่าแม่นเพิ่นมาหาเอาเบิดก่อนแต่มื้อคืนนี้
มันบ่เบิด หาคือเฮาดีแล้วเนาะบัดนี้
ซุมื้อคือบ่ได้ยินเสียงเนาะ
ว่า อันแก่กว่านี้นี่
โอ้ มาพ้อดอกข่าบานพี่น้องโอ้หน่อข่าก็หลายต้นแหมพ่อใหญ่
มันบ่ไปได้กิน
เพี้ยๆนั่นเด้อันหนึ่งไหมให้มันแก่ติ
ดอกมันเกิน
นั่นไหม
แก่อะไรบ่เอา อ่อนๆ
ทันได้แก่
เว้ยแก่ได้ป่าน
พี่พ่อใหญ่ทางพี่ทางพี่
เอาซ้ำนี่
เพี้ยพ่อใหญ่
มันจัง
โอ้อันนี้ดอกบักใหญ่เลย
ก็บองปลาแดกมันเสียก็เอา
พุ่นน่ะ
แก้วตัวนี้
ดอกข่า อิหยัง
ที่ยังอึ้งเต้นออกถังเนาะ
โอ้ย เต้นออกได้อยู่ติ
โอ้ยมันแก่แล้ว
เอาโลดเอาไปลวก
บ่ มันเปลี่ยนนี่กันเอาซ้ำนี่
มาเข้าไปดูหน่อย พี่ทางพี่บักหลายเลย
นี่เอาซ้ำนี่
ดอกข่าพี่น้อง นี่นี่
โอ้ย
นี่นี่พ่อใหญ่
มดแดงก็หลายเลยฮะ โอ้ย
เสียบักหลายเลย คนบ่มาพ้อจั่นเนาะ เจ้าของสวนเพิ่นบ่มาแต่ใดบุ
บ่ค่อยกินดอกข้าวหวานหินแต่ว่ามันแซ่บเด้
แซ่บอยู่
โอ้ยหมดกัดบ่งี้หรอมัน
นี่ๆๆอันนี้พอดีดินี่ๆๆๆอยู่มือนี่
หลายอยู่
โอ้
นี่มันแซ่บ
แม่นไฟเป็นหยังน้อบาดพ่อใหญ่ ไฟเราคือบ่ดับเรือนอันอิหยังบินต่ำ
โอ้
ไฟแตกนี่แหมอันหนึ่งแหมนี่แหม
หมดพอ หมดหลายหมดหลาย
หมดคือออกมายามคืน
ไฟที่แตกมั้ง ไฟสดตัว
ไฟขาด เฮ็ดติพ่อใหญ่เดี๋ยวๆๆๆๆอย่าไต่
เอ๊ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวล้างเดี๋ยว
โอ้เต้นแล้ว
โอ้เต้นแล้วเต้นแล้วนี่
โอ้ยเต้นก็
โอ้
เต้นทำนี่ละอึ้งมัน
จ้ะ
ห้องคือกบนี่อึ้งมันห้องเวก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 
จ้ะ
ไปอีก
โอ้ยหมู่มาหาซอยก็หลาย
ไปใส่กับไปน้ำละมามัน ไปกับไปตัว
เอาบ่ให้เสียงดังรถคือยังแล่นวาบๆโลด
ว่าเจ้ามาส่องสายไฟนี่ วานแม่นเลย
นั่นติพ่อใหญ่ตาเหลี่ยมๆติ
เออ
ป๊าด เอาคือเหลี่ยมคักเหลี่ยมแหน่แท้แม่นบ่
บ่แม่น
โอ้
โอ้ปวด
โอ๊ยขวดโคกต้น เพิ่นสุมถ่าน
โอ้ โอ้ท่าน ผู้ประทีปอยู่บัดนี้
พ่อใหญ่เดี๋ยวเด้อถ่านนี่เดี๋ยวพี่น้
ยังบ่โดนแล้ว เห็นตาเหลี่ยมแมบๆอยู่นั่นน่ะ
องเห็นบ่ นี่เห็นบ่จ้ะ อยู่ลักษณะนี้
นี่เห็นตามันหั่น
นี่โอ้ตัวใหญ่ต้นแหม โอ
นี่ตัว้แม่
ตัวบักใหญ่เลยเริ่มโมงเพิ่นโมงเพิ่น
เนี่ย ไข่ เต็มท้องเลย
โอ้ตัวใหญ่เลย
โอ้ยได้หลายตัวแล้วเนี่ย
โอ้เพิ่นอยู่จั่งซี้อู้ยได้จั่งเหลียวเห็น
เอากับไฟนี่กับไฟจับตามันเนาะ บ่เห็นตัวเลยเขาต้องเห็นตามัน แล้วยามฝนตกอึ่งเขามันก็ออกมาน้ำมันนี่อีกแล้ว
ติ
น้ำมันเบิดเลย
มื้อนั้นมาเอาอยู่นี่ติพ่อใหญ่
เนี่ย ตกอีกก็ออกอีกแล้วบัดนี้
แต่ว่าทางนี้เราบ่ทันมาเที่ยเดะเนาะ
เฮ้ยมาแล้วเหมือนมาใจก็ไปหอย
เราก็มามื้อนั้น
มือฝนตกนั่นละมือใดอึ้ง โอ้นั่นละ ตัวนี้มัน เป็นอึ้งแห้งแล้วบัดนี้ โอ้ยร้องขนม
โอ้ ตาบ่ดีหลายเติบต้นแหมเห็นซองขนมเป็นตาอึ่ง
มันสะท้อนไฟดิ
อิหยังวะ หือ
บึ้งก็ออกยามขึ้น
เอ้ามื้อนั้นก็ได้ยามคืนเดะล่ะจะงมหยังพ่อใหญ่ได้ล่ะติ
โอ้ยอีกแล้วนี่
หือ
โอ้ย
เอา
เต้นวะ
โอ้
อะไร
นี่ๆๆๆ
โอ้ <laughs> ได้อีกแล้ว
ได้อีกแล้วจ้ะ
เนี่ย เต้นลงๆเลยโอ้
โอ้พ่อใหญ่หยังนั่นโอ้บึ้ง
บึ้งขึ้นหลายแต่ว่า
มันแล่นมาหั่นจะจับเด้อพ่อใหญ่
นี่ตัวนึงอีกอ่ะ
ไส
นี่
บึ้งอะเอาว่ามันตัวเจ้าถ่วงบ่แม่นบ่
นี่เด้ตัวนึงนี่ละบึ้งอ่ะ
นี่ๆตัวบึ้งพี่น้อง
บึ้งคักๆแล้วนี่เพิ่นเฮ็ดหูมีแต่เหยื่อมันนี่นี่
จ้ะ
ก็ตัวนึงอีกอ่ะ
นั่น นั่นตัวหนึ่ง โอ้
ดีแล้วดีแล้วเห็นได้แพ้นะ
จ้ะ
มันอึดดิบึ้งนี่ เขาเจ้า เอาไปอันป่นตัวบึ้ง เขาเจ้าว่ากินป่นบึ้ง
แต่เก่าเพิ่นคือว่าบึ้งตัวบักใหญ่นี่คือตัวน้อย
บ่ทันใหญ่ คือกบคือเขียดละตัวใหญ่ตัวน้อยคือกันละ หยังวะ
พู้นหมู่หนึ่งไต่อยู่ทางพู้น
มันกวดคุยอีกเนาะ
เห็นขวดโคกว่าตาตาอึ่ง เห็นซองขนมก็ว่าตาอึ่ง
ดูจังซี่
แม่นบ่พ่อใหญ่ แม่นบ่
แม่นอยู่แม่นอยู่โอ้ยสอง
ไสไสไส ไส
นี่ตัวนี้จับไปเลยนี่นี่ตัวนึง
โอ้โอ้โอ้พี่น้องนี่ๆๆตัวหนึ่งนั่นตัวหนึ่ง
นั่น เออสองตัวเลย
โอ้
เนี่ย จับทั้งสองเลย
โอ้เบิ่งห้อยอยู่
เนี่ยมองอยู่เนาะ โอ้
โอ้โอ้โอ้ตัว
ลุกมืดเตี้ยนปันเฉียด นั่นตัวตึก ข้างดำๆอยู่ตัวแม่
เออ
ว้ามันอยู่นำกันติเสือกันตัวนี้
โอ้ กันน่ะพ่อใหญ่บ่ทันได้หลายล่ะติ
เอาดินใส่พร้อมนี่มันมาตายได้หลายตัวแล้ว
โอ้
พูดอ่ะ
เอาดินใส่เพิ่นจั่งบ่ไต่ขึ้น
พูดทำที่ต้มนี่
โอ้ได้หลายแล้วเด้อนั่น
เว้ยกินบ่เบิดดอกไป
จ้ะไต่อีกจักหน่อยก่อน
ไปเบิ่งอีก ได้ทุกมือละ มันได้ค่อยขึ้นทุกมือเด้
แม่นติพ่อใหญ่
ว่านแม่นล่ะพวกเราใต้ไม้อยู่น่ะ
ไปเบิ่งไปเบิ่ง ลุ้นๆๆพี่น้อง สิแม่นอั่นตาอึ่งรึแม่นอั่นซองขนมอีก
แม่นอยู่แม่นอยู่
แม่นอยู่ติพ่อใหญ่
นี่
ไปนะ โอ้
จับแล้ว
นี่ๆๆจ้ะ
โอ้
เอ้าเต้นโอ้ๆไต่ดักไต่ดักไต่ดัก
นี่
โอ้อึ่งน้อย
เต้นดีแต่ว่าตัวนี่มันใหญ่อยู่ดินี่มันเฒ่าเท่านี้ดินี่
ติ
มัดตัวนั้นละโอ้นี่ตัวใหญ่มันส่ำนี้ล่ะนี่
คันว่าน้อยผันไข่อยู่เนาะพ่อใหญ่เนาะ
โอ้ยมันใหญ่ส่ำนี้
จ้ะ
โอ้ยตายละฮ้อนเอานี่นะ
ในสวนสร้างหอยนี่ที่หลาย
พี่ไปเบิดเลย
น่ะแม่นอีกติพ่อใหญ่
แล้วว่ามันกัน เดี๋ยวไปคือตาแดง
ปดแดงของตา อันนี้หยังก็แมงมุมติพ่อใหญ่
อึ้งนั่นล่ะอุ้ยลุกลงแล้ว
เฮ้ย
นี่ นี่หูนั่นเด้
นี่ๆๆๆหู
นั่นหัวมัน
นี่หูพี่น้อง เป็นขวยอยู่เนาะพ่อใหญ่เนาะ
หัวพญออยู่
โอ้ดินคือแก่นแท้
โอ้คือลงเร็วแต่ว่าอุ้ย
โอ้โอ้เต้นออกแล้ว
<laughs> เนี่ย
โอ้ จ้ะ
มันบ่อยู่เลิกนี่
ติ
มันอันขึ้นมาหรอ ได้อีกแล้ว โอ้ดีเลยเอาอึ้งหน่อยนะ สุดใหญ่ซ้ำนี่ละ
ไต่ อึ่งเบิดก่อนหอยกันนะ
เฮ็ดบ่เป็นดอกได้มื้อใดก็ได้มื้อนั้นคือเก่านั่นล่ะ ก็ทันขึ้นอันใด
แม่นบ่พ่อใหญ่
ลึกๆพุ่น
อยู่ลึกๆ
อึ้งแล้ว เหี้ย เอ้ยอยู่ทางในไปดิจกเอา
นั่นล่ะพ่อใหญ่
เพี้ย
โอ้ โอ้เอาที่แรกๆนึกว่ามันเขียดอีโม
<coughs> บ่ ลายที่อึ้งอันนี้
เออ ว่ามันเขียดอีโมเห็นที่ใหม่ๆ
นั่น เจียกดินหลอกๆแรกอยู่
นั่นพ่อใหญ่นั่นหูหนึ่งมันแม่นอยู่ติ แม่นบ่
บ่ดอก
หูมันออก
หูหมด
เด้
กำลังขึ้นมาแล้ว
โอ้พ่อใหญ่พ่อใหญ่นี่บึ้งตัวนี้บึ้งอีกตัวนี้ตัวบักใหญ่เลยนี่ นั่นๆๆโอ้บึ้งหลายจังเออตัวนี้ตัวใหญ่พ่อใหญ่เนาะ
นี่ละบึ้ง ใหญ่เติบอยู่
ตัวนี้ตัวใหญ่กว่าหมู่นั้นอยู่
โอ้หลายตัวอยู่ให้มันมีในบึ้ง คนบ่ค่อยรู้จักเด้เพราะว่ามันบ่ค่อยมี
อืม
นี่แสดงว่ามีแล้วบึง
โอ้คือเอาพอมันอั่นอึ่งออกเนาะมันเอาคักเนาะ
ไปกลับบ้านต่อพอต้มหมดละ
จ้ะ พ่อใหญ่เป็นจั่งใดมื้อนี้
ได้ต้มเลยเหรอครับ
สรุป
พูดน่ะ เด้อพี่น้องพูดน่ะอึ่งหน่อยที่นี่ พูด
ได้อยู่จ้ะ เป็นยั่วๆเลยเนาะ
ต้มบักใจเลย
ได้ต้มใหญ่หนึ่งแล้ว ว่าสิหมดตัวนี้เนาะก็มีเนาะพ่อใหญ่เนาะ
พูด ตัวน้อยเขาก็บ่ต้มดอกตัวน้อยเขาก็เรียกออกยามเขาสิเฮ็ดกินน่ะ เขาปล่อยไว้ ถ้ามันใหญ่
ขนาดว่าไตอึ่งแห้งก็ได้อยู่เนาะพ่อใหญ่เนาะ
ได้
แต่ว่าได้แต่อึ่งนี่บัดนี้อึ่งเผาบ่ทันออกเนาะพ่อใหญ่เนาะ
ทุกคนเด้ อึ่งเผากันฝนบ่ลวงบ่แห้งอีหลีบ่ออกเด้
อืม
เพราะว่าอึ่งเผานี่สิเป็นอึ่งน้ำเด้
ปีกายนี่เพิ่นได้แต่อึ่งเผาเนาะพ่อใหญ่เนาะ ปีนี้เพิ่นได้แต่อึ่งน้อยจ้ะกินดูแล้วอาจารย์เนาะบ่ทันได้กินจักเทื่อเพิ่นน่ะว่า
ว้าย
ก็เลยว่าเออคันอยากก็มาสิไต่ไว้ท่าซั่นดอก
หลาน มักอึ่งคักก็จนว่าเปิดคือกันนั่นแหล้ว
<laughs> ครูโยว่าปู่โยอิ่มแล้วพะนะครูโยว่า
เอาครับจังซั่นล่ะเฮาก็ไป ไต่ก็พอได้กินอยู่ครับ
ค่ะ
กันหมู่ ใกล้ๆกันมื้อนี้ไปไต่มันหันก็ได้อีกคือกันน่ะซ้ำกันนั่นล่ะผู้ใดไปก็ได้คือกันหมด
ค่ะ
เด้อพี่น้องจังถามมาอยู่ไปกินนำกันอาจารย์ว่าสิมาต้มอึ่งมื้อนั้นเพิ่นสิได้มาได้บ่ นี่ล่ะกินบ่เบิดดอกครับปานนี้พุ่นน่ะ
จ้ะ เต็มยั่วๆเนาะพ่อใหญ่เนาะ
ป่นก็แซ่บดิแต่ว่าพอหำพอจ้อเพิ่นว่าเพิ่นมักปิ้งเพิ่นว่าบัดนี้
อืมปิ้งก็แซ่บ
โอ้ยปิ้งนี่บ่เหลือจักโตเลย
มันๆเนาะพ่อใหญ่เนาะกิน แซ่บอยู่แม่ปิ้งก็ได้
ไปวันนี้ขออนุญาตเอาดินหยังใส่กันเด้อครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้ก็
เอา ฝากพี่ฝากน้องให้พ่อใหญ่มื้อนี้เรา
นี่ก็ไปไต่อึ่งได้หยังก็ พออยู่ได้กินอยู่จังซี่ล่ะบ้านเฮาก็ได้แต่ฮ้อนเอาคักคัก
ค่ะ
ก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเด้อครับวันนี้ก็ไต่อยู่บ้านสวนเฮานี่ล่ะ
จ้ะ
จะไปกวงไปไกลหยังดอก ก็ กล่าวคำว่าสวัสดีจากพี่จากน้องกันเด้อครับไปไต่อึ่งไต่กบมาแล้วก็ได้เฮาสิอยู่จริงในก็จังว่ากันใหม่มื้ออื่นครับสำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ